ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 27 พฤศจิกายน วันนี้ผมตื่นมาที่ 77 กิโลนะครับ ซึ่ง สูงกว่าหรือว่าหนักกว่า น้ำหนักที่ต่ำที่สุดของผมในการลีนครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็คือ 76 กิโล ซึ่งมันก็ ไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดหวังไว้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่ามันเกิดจากที่เมื่อวานทานเยอะกว่าแคลอรี่ที่ตั้งไว้นะครับ เพราะด้วยการไปกินพวกเครื่องเคียงหรือของกินเล่นอะไรเงี้ย ผมว่ามันรวมกันแล้วมันน่าจะเกินเป้าที่ผมตั้งไว้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในอีก 2-3 วันที่เหลือของการลีน ผมก็จะพยายามกดแคลอรี่ให้ต่ำลงนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นคิวของการเล่นขานะครับ ช่วงนี้ผม เติมการเล่นขากลับเข้ามาในตารางนะครับ ตารางก็จะเป็นขาอก หลังแขน 4 วันแบบนี้นะครับ แล้วก็คอย ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์เฉลี่ยแล้วมันก็จะโดนกล้ามเนื้อ ทุกๆส่วนเนี่ยครับ2ครั้งภายใน 10 วันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดไขมันหรือเพิ่มน้ำหนัก ผมก็จะคงตารางเดิมไว้ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัส เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะออกไปทริปเขาใหญ่กับฟ้าแล้วนะครับ เราก็จะไปกันศุกร์เสาร์แล้วก็กลับมา วันอาทิตย์ช่วงเย็นนะครับ การไปเที่ยว ช่วงการไปเที่ยวอะครับ ผมว่าเราไม่ต้องโฟกัสการพัฒนาอะไรขนาดนั้นครับ เพราะว่า ฟิตเนสที่เขามีให้ที่โรงแรมเนี่ยมันไม่เหมือนพวกฟิตเนสตามห้างนะครับ อุปกรณ์มันไม่ได้ครบครันครับ ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องมีนะครับ เวลาไปเที่ยวผมก็จะเล่นฟิตเนสนะครับ ถ้าสมมติว่าทางโรงแรมมียิมให้ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แล้ว ยิมของที่โรงแรมเขาก็จะไม่ได้มีเครื่องอะไรแบบครบครันใช่ไหมครับ ดังนั้น ผมว่าช่วงเวลานั้นเราไม่ต้องโฟกัสเรื่องการพัฒนาแบบหนักๆก็ได้ครับ เราแค่เล่นไว้เพื่อให้มัน burn แคลอรี่แล้วก็เพื่อให้มันยังคงกล้ามเนื้อไว้ หรือเราจะพักไปเลยก็ได้นะครับ จริงๆที่ไปเขาใหญ่รอบนี้ก็ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ จริงๆเสาร์อาทิตย์อะมันเป็นวันหยุดของผมอยู่แล้ว ก็เท่ากับว่าไม่ได้สูญเสียการเล่นนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าผมจะแวะมาเล่นทันหรือเปล่าครับ แต่ถ้าสมมติไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าหยุดเพิ่มไปอีกวันหนึ่ง ผมเพิ่งมานึกขึ้นได้ครับว่าช่วง 3 วันสุดท้ายของการลีนมันจะเป็นวันหยุดนะครับ หรือว่าวันที่ผมไปเที่ยวครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จะพยายามกิน ข้าวตามเป้าหมายของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้พอเล่นเสร็จผมก็จะกลับไปทำงาน แล้วก็มีนัดกินข้าวกับเพื่อนช่วงเย็นนะครับ ไปนัดทานมื้อเย็นกันที่สยามสแควร์นะครับ จากแถวที่ผมอยู่ขับไปก็น่าจะต้องเผื่อเวลารถติดนิดนึงครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวก็เข้าไปเล่นขากันเลย เล่นขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ผมก็เล่นไปทั้งหมด 3 ท่านะครับ มี leg extension leg curl นะครับ ด้านหน้าของขาแล้วก็ด้านหลังใช่ไหมครับ แล้วก็มีเล่น squat ครับ ก็รวมเป็นทั้งหมด 9 เซตทั้งหมด เดี๋ยวผมค่อยมาคิดอีกทีนะครับ ว่าในอนาคตจะเติมท่าที่ 4 ไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสมัยก่อนผมจะเล่นทั้งหมด 4 ท่า แต่ว่าช่วงนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นขาก็เลยเล่นแค่ 3 ท่าพอนะครับ รวมๆแล้ว 9 เซตผมก็ว่ามันเป็นจำนวนที่ดีอยู่นะครับ ถ้าสมมติเราเล่นทุกอย่างให้มันโดน 2 ครั้งในทุกๆ 1 อาทิตย์ หรือว่าอาทิตย์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาดูจนจบ และเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม